ยุงแดงผมมาแล้วฮะ
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพริบตาครับ ความแรงของ ความแรง 7,200,000 หายไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ วันนี้นะครับตามสัญญาผมจะมาซื้ออาวุธ 3 ดาว Mosquito Girl นะฮะ ผมอาจจะพูดผิดอะไรไปต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะฮะ เพราะว่าเพิ่งตื่นมาเลย <laughs> ผมเห็นแล้วล่ะว่าแพ็กเกจมันเป็นยังไงนะฮะ นี่เลยครับ นี่ครับ มงกุฎ Mosquito Girl 3,300 บาท ขายกันอย่างนี้เลย คือแบบเอาตังค์ดื้อๆเลยอะ ซื้อปุ๊บได้ปั๊บ ผมน่าจะซื้ออันเดียวนะ กากเลือดเหลือเกิน แล้วก็มีอันนี้ฮะ 3 เลือก 1 เลือกได้เลยนะ โห มันขายแบบ ขายอย่างนี้เลยอะ ขายตรงๆเลยอะ ขายตรง ถ้าใครอยากได้อะไรอยู่ก็สามารถซื้อได้เลย <laughs> ต้องรอดูนะครับ พี่บัส คุณ NoBoDyX ของเราจะซื้อโบรอสไหม รอชมกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวของผมมาทำภารกิจของวันนี้ก่อนก็คือ ซื้อมงกุฎมอสคิโต้ อันนี้ขอจัดเลยแล้วกัน จัดเลยแล้วกัน อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว พร้อมการอัพดาวเลยนะ ว้าวมากๆ
こんなに強くなったんですもの。
ไปพัฒนากัน ปึ๊บ มา เดี๋ยวนะ ตอนแรก อ่ะ skill ผมอธิบาย skill ก่อน skill ulti นะครับ จู่โจมพริบตานะครับ ตอนแรกรับอัตราดูดเลือดทันที 50% ต่อเนื่อง 2 รอบ แล้วก็โจมตีแถวหลังสร้าง damage 500% เนาะ แต่พออัพแล้ว ปึ๊บ มันจะกลายเป็นเลือดไม้ตายนะฮะ รับอัตราดูดเลือดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ร้อย 70% ทันทีนะฮะ 2 รอบ แล้วก็สร้าง damage 600% นะฮะ อันนี้คือความสามารถของอาวุธ 3 ดาวนะฮะ อ่ะ ก็ขออัพเลยแล้วกันนะครับ พลังเพิ่มขึ้นมา 58,000 นะฮะ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10% นะฮะ เลือดไม้ตายจู่โจมพริบตามาแล้วนะฮะ อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันปลดพัฒนาดาวม่วง ดาวที่ 5 นะฮะ ยอด passive ของดาวที่ 5 ก็คือ 45% ลด damage ที่ไม่ใช่คีแล้วก็ไล่โจมตีตั้งแต่รอบแรก 100% นะฮะ หมายถึงว่าตีความแรงในการไล่ตีถึง 100% ซึ่งเป็นความฝันของผมมากๆเลย แล้วก็ต้องเก็บเศษอันนี้ด้วย แต่เขาเรียกว่าวัสดุของผมพร้อมนะฮะ พร้อมยังไงนะเหรอ เดี๋ยว ผมขออนุญาตถอดสิ่งที่ผมอัพไปก่อน เพราะผมเอาไปฝากไว้ใน ไอ้นี่นะ ขั้นพัฒนาตรงนี้เนาะ ผมขอถอด2ตัวนี้ก่อน แล้วขออนุญาตรีดาวม่วง
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
นะ อ๋อ จัดทีมอยู่ โทษ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
慢心はいいが、
ขออนุญาตคืนค่าดาวม่วงนะครับ
勢いに任せた行動には必ず穴がある。
เพราะดาวม่วงเกโร มันบวกโจมตีนะ
こんなに強くなったんですもの。
ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกผมเอามา ให้มันไอ้นี่เฉยๆ เอามาให้มันเพิ่มพลังในทีมผมเฉยๆนะ มา ถึงเวลา ทำ5ดาวม่วงแล้วครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเศษมันยังไม่พอนะ เดี๋ยวผมอัพให้ดูก่อน ปึ๊บ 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 โห พลังขึ้นพรวดพลาด พรวดพลาด อ่ะ หมด ขออนุญาตรี ดาว
この星に俺と戦える生命体がいたか。
เมลสกาดนะ ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ
こんなに強くなったんですもの。
โอเค รับต่อ อ่ะ ผมบอกแล้วพอดี อ่ะ ต่อไปก็คือไปหาเศษมาให้ครบนะฮะ แล้วก็อัพเป็น5ดาว 5ดาวม่วง 5ดาวม่วง ตอนนี้ พลังของ Mosquito ของผมนะฮะ ก็จะเป็น 3,750,000 เรียบร้อยนะฮะ พลังโจมตีพุ่งขึ้นไป 620,000 เรียบร้อยแล้วฮะแซ
俺に普段から怪人駆除の依頼。
งหน้าแฟลชประกายแสงไปไกลเลยนะฮะ
こんなに強くなったんですもの。
แค่ ทำตรงนี้ เดี๋ยววันที่ทำ5ดาวม่วงนะครับ ผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าไล่ตีตั้งแต่เถินแรกมันจะโหดแค่ไหนนะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปเทสให้ดูนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่น
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
ผมเอาเกโรกลับมาก่อน เกโรจ๋ากลับมาก่อน กลับมา เกโร กลับ
この星に俺と戦える生命体。
เมลสกานะฮะ เอาเข้า ศูนย์ฝึกฝน สมาชิก โอเค กลับมา กลับมา กลับมาหาพี่ก่อน โอเค ผมเตรียมไว้แล้วเนาะ <laughs> รู้ว่าต้องใช้แน่ๆ อ่ะ
こんなに強く。
จัดทีมก็ เกโร เมลสกา นะ อันนี้ แต่พลังผมจะลดไปหน่อยนะ เพราะว่า
こんなに
ดาวม่วงไอ้2ตัวนี้มันหายไป
怪人
แล้วผมทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
この星に俺と戦える怪人主体の新世界が
อยากจะอัพคืนเหรอ
この星に俺と戦える
คอยดูก่อนแล้วกัน นะไปทดสอบ damage ของยุงแดงกันก่อนนะฮะ
こんなに強くなったんですもの。
เข้าไปที่ลานประลองกันเลย แล้วผมจะไปตบ แล้วก็ไปดูท่าไม้ตายใหม่ว่าจะมีเอฟเฟกต์อลังการสวยแค่ไหนนะครับ ตบตั้งแต่ อันดับ8ขึ้นไปเลย ไปชมกัน อุ้ยโหมัน spoil ขึ้นมาแล้วว่าผมชนะ อ่ะแฟลชประกายแสงผมเปิดก่อนนะฮะ
受けてみろ、
โจมตีขึ้นแสง
絶技。
ไป4ล้านเบาๆกาโร่เขาสวนกลับมานะครับแล้วจีนอสเขายิงปืนใหญ่จักรกลมา ตูม เท่าไหร่โอ้โห10ล้านเกโรกับเมลสกาดผมปิวไปอย่างที่เห็นนะฮะแล้ว ยุงแดงเขาจู่โจมพริบตาใส่แฟลชผมมาเอาตายนะฮะแล้วผมชนะได้ไงเนี่ยโอ้โห
終わりだ。くたばれ。
ของกาโร่นะฮะ สับมา ดูยุงแดงผมนะฮะยุงแดงผมมาแล้วฮะ จู่โจมพริบตาครับ ความแรงของ ความแรง7 ล้าน 2หายไปครับ หายไปเลยแล้วจีนอสผมก็ปืนใหญ่จากคนนะฮะ แหม่ ยอดไปเลยนะฮะทูมอ่ะเหลือตัวพอๆกันแล้วนะฮะ แต่เขายังมีกาโร่ ที่เป็นตัว มากกว่าผมอยู่นะฮะ มาเขาเปิดมาฮะด้วยจีนอสเขา อันตีมาปุ้ง2.9 ล้านนะครับ แล้วยุงเขาไล่โจมตีมา อันตียุงเขามาใส่ผมนะฮะปึก โอ้โหเกือบตาย เกือบตายนะฮะ ยุงผมเกือบตายโห แล้วยุงผมอันติกลับไปหากาโร่นะครับป้า6 ล้านเบาๆ ติดไม่ย่อท้อนะแต่จีนอยผมอันติ ระเบิดปืนจากกลกลับไป ตูม6 ล้านครับแล้วก็ยุงไล่โจมตี สวยฮะ โกเกสึผมเตะแล้วยุงก็ไล่โจมตีปึ๊บสวยงามจริงๆนะฮะ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลามาต่อกันที่อันดับที่7นะฮะคุณแบงค์นะฮะน่าจะแพ้ <laughs> ไป โอ้โห มาเพื่อการนี้เลยผมได้ปาดด้วงเขานะ มาเกโรเขาเปิดก่อนนะฮะ คิวบิกพันทลายลดค่า max HP ผมนะฮะ combo กับเจนอยเขานะ แฟลชประกายแสงผมขอสร้างโลก่อนนะฮะโจมตีขึ้นแสงปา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 3
受けてみろ、絶技。
ล้านนะฮะสร้างโลขึ้นมา จีนอสเข้ามาแล้วนะฮะ เปิดปืนจากกลปุ้ม12 ล้านนะฮะก็เมลสกาดกับเกโรก็ไปเหมือนเดิมนะฮะ มาดูโบร้อยเขาเตะนะฮะลูกเตะราชันใส่ยุงผมยุงผมไปไหม โอ้ยุงผมไปนะฮะก็ไม่น่า จะชนะแล้วล่ะฮะ ผมขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะฮะเพราะผมจะมา เทสยุงนะฮะ <laughs> แต่ยุงผมไปซะแล้วเดี๋ยวผมไปปรับตำแหน่งซะก่อน อ่ะถ้าจะเจอคุณแบงค์ได้ผมต้องปรับตำแหน่งนะ ขอจัดทีมเอายุงมาไปข้างล่างแล้วเจอคุณแบงค์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ มาฉากนี้เปิดกันมาเหมือนเดิมครับ เกโรคุณแบงค์นะฮะคิวบิกพันทลายมาลดค่า max HP ผมก่อนนะฮะปิ้ง2 ล้านเบาๆนะฮะแต่ max HP ผมหายไปแล้วนะฮะ
受けてみろ、
โจมตีขึ้นแสงของผมกลับไปนะครับ
絶技。
ขออนุญาตสร้างโล่นะฮะแล้วก็ฟื้นคืนเลือด อ่ะมาเจนอสครับผมต้องมารับ damage ของเจนอสเขาก่อน ตูม15 ล้านนะฮะโอ้โหอ้าวแต่ยุงผมไปเลย โอเค ผมว่าผมไปทดสอบกับคุณแบงค์แล้วก็ได้ฮะ ผมตายอยู่ดีฮะ ขออนุญาตข้ามคุณแบงค์ไปนะฮะ เขาเก่งจริง เดี๋ยวอันดับ6นะฮะ อันดับ6ขออนุญาตหาอันดับ6ก่อน อันดับ6อานาชีนะฮะ คุณอานาชีตีกันทุกวันนะฮะ ไปฮะ มาครับ แฟลชประกายแสงผม
受けてみろ、
เปิดก่อนนะครับ โจมตีขึ้นแสงครับ
絶技。
พอปาบปาบ 4,200,000ฮะ เบาๆ แล้วโดนกาโร่เขาเขกกลับมานะฮะคิงเอนจินครับ
仕方のないこと。
ใบพลังงานผม โทรโค้ง อาวุธ3ดาว โอ้โห อย่างแรงฮะ แล้วก็แฟลชผมสวนไป มา จีนอสเขา เปิดปืนจากกลกลับมา ตูม 12 ล้านนะฮะ 10 ล้านขึ้นทั้งนั้นเลย มา แฟลชผมระเบิด
終わりだ。
กาโร่เขาปล่อยหมัดมานะฮะ
くたばる。
กะจะปิดเกมนี้ แต่ว่า ยังก่อน ยังไม่ลด นี่แฟลชผมระเบิดกลับไป แล้วดู ยุงผมอะจู่โจมพริบตาครับ 600% ฮะ 8,700,000 ปาดตัวหลังทะลุถึงตัวหน้าฮะ ดวงไปเลยฮะ ไปหวันฮะ ไปหวันฮะ นี่คิงครับ ตึก ไม่มีอะไร แฟลชผมสวน เหลือ3ตัวนะฮะ เตะโกเค็ทสึเตะ แล้วก็เกโรตีธรรมดาดูดเลือดขึ้นมา แล้วก็ ยุงผมไล่โจมตีเขาว่าเป็นพลังโจมตีที่สูงที่สุดในทีมผมแล้วนะฮะ ก็จะทำคอมโบกับเกโร
受けてみろ、
แต่เกโรผมไปหวันแล้ว
絶技。
<laughs> แฟลชประกายแสงผมเปิดมา จีนอสเขาลงไปนอนนะฮะ ติดไม่ดับไปก่อนนะฮะ แล้วคิงเอนจินเข้ามานะฮะ
仕方のないことだ。
ก็มีแววว่าจะกึ่งๆชนะแล้วนะฮะ เพราะว่า ตัวละครผมเยอะกว่านะฮะ แล้วจีนอส เขาเปิดมา ผมต้องรับให้ได้นะฮะ ตูม 9 ล้านนะฮะ โอ้โห ยุงเกือบยืนไม่อยู่ อ้าว ใช่ไหม เมื่อกี้ <laughs> นี้ถ้าเห็นไม่ผิด แต่ว่ายุงก็ได้เลือกคืนมาฮะ จู่โจมพริบตานะครับ อาวุธ3ดาว ตูม 3,300,000นะฮะ ติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็จีนอสผมมา ยิงปืนใหญ่จากกล ตูม เท่าไหร่ 5,600,000 โอเค ยุงไล่โจมตีนี่ครับ ความโกงของยุงฮะ คือจะตีไปไล่โจมตี ตัวเลือดที่น้อยที่สุดนะ ยิ่งโจมตีหมู่ของจีนอสด้วยคอมโบกันแบบสุดๆนะฮะ
受けてみろ、
แล้วก็คอมโบกับแฟลชก็คือพอไล่โจมตีปุ๊บก็จะมีระเบิดนะฮะ
絶技。
อ่ะ ก็ชนะไปนะฮะ เดี๋ยวผม ไปปั้นให้ ID ของผมกลับมาเป็นที่ 15 ล้านเหมือนเดิมนะฮะ เป็นไงครับบ้างครับคลิปนี้ มาอย่างรวดเร็วนะฮะ นี่ฮะ ตื่นกันหมดแล้วฮะ คุณอาชีก็ตื่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอพี่บัสของเรานะฮะ จัด แล้วก็รอดูนะฮะว่าเขาจะจัดตัวอะไรใน4เลือก1นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจมากที่จะทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกคนดูนะฮะ แล้วก็ตัวเองก็ตั้งใจอยู่แล้วว่า ต้องจัดอาวุธตั้งแต่แรกที่มันมานะฮะ แล้วราคาก็ซื้อกันตรงๆนั้นเลย โอ้โห ขูดเลือดขูดเนื้อกันพอควรเลย ก็ผมขอเวลาไปปั้นให้ทีมของผมกลับมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ